สวัสดีครับ มาต่อกันในตัวอย่างที่2นะครับที่ว่าจงพิจารณาว่าฟังก์ชันในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันกำลังสองหรือไม่ เพราะเหตุใดนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่7ครับข้อที่7 ข้อที่7ครับให้ฟังก์ชันมาคือ y เท่ากับ 4x ลบ x กำลังสองทั้งหมดหารด้วย2แบบนี้ครับ เราก็เริ่มจากตัว ฟังก์ชันกำลังสองครับจาก y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a เนี้ยต้องไม่เป็น0นะครับ จากนั้นครับจากนั้นนักเรียนก็นำโจทย์นะครับมาเทียบเลยนะครับนำโจทย์มาเทียบเลย จากโจทย์ y เท่ากับ 4x ลบ x กำลังสอง ทั้งหมดหารด้วย2แบบนี้ แต่ครับเด็กๆครับหนูจะเห็นว่าไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้แบบตรงๆเนาะถูกไหมครับแบบนี้ครับลักษณะเนี้ยเราเรียกว่าต้องจัดรูปสมการก่อนนะครับ เพราะงั้นครับจากโจทย์นะครับเราต้องมาจัดรูปก่อน จัดรูปนะครับ จัดรูปยังไงครับดูครับว่าตัวฟังก์ชันที่โจทย์ให้มาเนี้ยสามารถจัดรูปร่างหน้าตาให้มันตรงกับ ของฟังก์ชันกำลังสองได้หรือไม่ ได้หรือไม่นะครับมาทีนี้ ลองดูก่อน ไม่มีเศษส่วนถูกไหมครับงั้นคุณครูขอจัดแบบนี้ครับ2ที่หารอยู่ทุกตัวนะครับคุณครูขอแยกมาหารทีละตัว ขอแยกมาหารทีละตัวนะ ก็เป็น y เท่ากับ 4x หารด้วย2ลบ x กำลังสองหารด้วย2เห็นไหมเริ่มแยกออกมาเป็น2ชิ้นแล้วนะครับอ่ะเริ่มเห็นแล้วว่าอันนี้มีติดตัวแปร x น่าจะเป็นค่า b ไหมอันนี้มี x กำลังสองน่าจะเป็นค่า a ไหมนะครับเพราะฉะนั้น ขอ สลับที่กันนิดนึงนะครับให้ x กำลังสองอยู่ด้านหน้า นะเปลี่ยนนะ y เท่ากับ ลบ x กำลังสองส่วน2บวกด้วย นี่ครับ4ส่วน2เนี่ย4ส่วน2อ่ะขอย้ายมาก่อนเนาะ 4x ส่วน2 4ส่วน2เนี่ยครับเด็กๆจะเห็นว่า4ส่วน2สามารถตัดได้ไหม ตัดได้เนาะ4 2 1 2 2 2 4ก็จะกลายเป็น 2x เพราะฉะนั้นฟังก์ชันก็จะกลายเป็น ลบ x กำลังสองส่วน2แล้วก็บวกด้วย 2x ทีนี้ครับเด็กๆสามารถ เปรียบเทียบกับตัวฟังก์ชันกำลังสองที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้หรือไม่ นะครับจัดรูปได้แบบนี้แล้ว ได้ไหม คล้ายๆเนาะคล้ายๆคล้ายๆเนาะน่าจะได้ทีนี้ มาดูทีละค่าครับค่า a ค่า a จะเท่ากับเท่าไหร่ครับตรงนี้คือเลขอะไร ตรงนี้คือเลขอะไร ด้านหน้า x กำลังสองไม่เขียนคือมีเลข1อยู่นะครับมีเลข1อยู่หรือหนูจะเขียนเพิ่มอีกสักบรรทัดก็ได้ครับ เพื่อเพิ่มความชัดเจนมันคือลบเศษ1ส่วน2 x กำลังสองบวก 2x ถูกไหมให้ความหมายเดียวกันนะครับลักษณะนี้ตัวนี้ ให้ความหมายเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นครับค่า a ของหนูคือลบ1ส่วน2ส่วนค่า b ของหนูก็คือเท่าไหร่ครับ คือ2ส่วนค่า c ไม่มีแสดงว่าเป็นอะไรเป็น0ค่า c เป็น0เนาะค่า c เป็น0อ่ะหรือจะเขียนบวก0ไปก็ได้นะครับ บวก0ไปก็ได้ นักเรียนก็จะได้ว่าค่า c เนี่ยคือ0นะครับ แสดงว่าอะไรครับพบว่าสามารถทำไม เขียนให้อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้นะครับ พบว่า สามารถ เขียนให้อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้ โดยที่ a ไม่เป็น0ด้วย นะครับ โดยมีอะไร มายืนยันเลยครับมี a เท่ากับเท่าไหร่ครับ a เท่ากับเท่าไหร่ a เท่ากับลบ1ส่วน2ลบเศษ1ส่วน2มี b เท่ากับเท่าไหร่ครับ b เท่ากับ2และ c เท่ากับ เท่าไหร่ครับ c เท่ากับ0นะครับ c เท่ากับ0ดังนั้นสรุปต่อได้เลยครับสรุปต่อได้เลยดังนั้นทำไมครับดังนั้น ฟังก์ชันที่โจทย์ให้มาครับนักเรียนก็ต้องย้อนกลับไปดูว่า ฟังก์ชันที่โจทย์ให้มาคือไงนะ คือ y เท่ากับ 4x ลบ x กำลังสองทั้งหมดหารด้วย2เนาะ เป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับ เป็นฟังก์ชันกำลังสองนั้น ดังนั้น y เท่ากับ 4x ลบ x กำลังสองทั้งหมด หารด้วย2เป็นฟังก์ชันกำลังสอง เพราะว่าทำไมครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้นะครับแล้วก็หาค่า a b c ออกมาได้ นะครับมาทีนี้หลังจากนี้นักเรียนต้องจัดรูปสมการก่อนเนาะก่อนที่เพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกับ รูปทั่วไปของฟังก์ชันกำลังสองนะครับมาเดี๋ยวมาดูข้อถัดไปกันครับ มาต่อข้อที่8นะครับข้อที่8ข้อที่8นี้เป็น y เท่ากับ x คูณอยู่กับ 7x บวก5นะครับอันนี้อยู่ในรูปของเอกนามคูณอยู่กับพหุนามเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการจัดรูปกันนิดหน่อยนะครับจัดรูปกันนิดหน่อยเพื่อดูว่ามันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันกำลังสอง ที่เป็น y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นมาดูก่อน ครับขออ้างจากฟังก์ชันกำลังสองที่ว่า y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c แล้ว a เนี้ยจะต้องไม่เป็น0นะครับ ขออ้างจากโจทย์ที่1จากโจทย์ครับ หยิบโจทย์มาพิจารณาเลยอยากหยิบโจทย์มาพิจารณา y เท่ากับเขียนตรงกัน x คูณกับ 7x บวก5เด็กๆก็จะเห็นว่ามันยังไม่สามารถ เปรียบเทียบหรือเทียบเคียงกันได้ถูกไหมครับงั้นแสดงว่านักเรียนต้องนำตัว ฟังก์ชันจากโจทย์ตัวนี้ครับมาจัดรูปก่อน นะครับจัดรูป นะครับ ถ้าจัดรูปก็จะเป็นทำยังไงครับ ทำให้เป็น ตัวเดี่ยวๆนะครับทำให้เป็นตัวเดี่ยวทำให้พหุนามอยู่ในรูปการบวกกันนะครับอันนี้เป็นเอกนาม คูณอยู่กับพหุนามถูกไหมทำให้อยู่ในรูปของ พหุนามที่อยู่ในการบวกกันนะครับ เพราะนั้นอันนี้ต้องใช้สมบัติการแจกแจงนะครับสมบัติการแจกแจงคือ กระจายใน x เข้าไปกระจาย x เข้าไป นะครับกระจาย x เข้าไป คือใช้สมบัติการแจกแจง สมบัติการแจกแจงนะครับสมบัติการแจกแจง ต้องใช้สมบัติการแจกแจง แจกแจงคือกระจายเข้าไปเลยครับกระจายเข้าไป x คูณไปหา 7x ก็กลายเป็น 7x กำลังสอง x คูณไป 5x ไปคูณกับ 5 ก็เป็นบวก 5x แบบนี้ครับ พอเป็นแบบนี้นักเรียนพอเปรียบเทียบได้ไหมพอเปรียบเทียบกับ ฟังก์ชันกำลังสอง ที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้ไหม ได้นะครับเพราะนั้นเด็กจะเห็นแล้วว่า a มีค่าเท่าไหร่ครับ a มีค่าเป็น 7 ถูกไหม b ล่ะ b มีค่าเป็น 5 ส่วน c ไม่ปรากฏอีกแล้วไม่ปรากฏแบบนี้แสดงว่าเป็นอะไรครับ เป็น 0 แสดงว่า c เป็น 0 นั่นหมายความว่า ตัวข้อที่8นะครับฟังก์ชันในข้อที่8เนี้ย สามารถเขียนให้อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้ถูกไหมครับ เพราะนั้นเป็นการยืนยันเลยครับว่าสามารถเขียนได้ พบว่า สามารถเขียนให้อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดย a เนี่ยไม่เป็นศูนย์ได้ ครับโดยที่ a เนี่ยไม่เป็นศูนย์ได้ ซึ่งมีอะไรครับโดยมี a b c เป็นเท่าไหร่ a เท่ากับ 7 ถูกไหมค่า a เป็น 7 ค่า b เป็น 5 แล้วก็ค่า c เป็น 0 ค่า b เป็น 5 และ c เท่ากับ 0 ดังนั้นครับเด็กๆสามารถยืนยันคำตอบได้เลยครับว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้นี้เป็นฟังก์ชันกำลังสองครับดังนั้น ฟังก์ชันที่กำหนดให้ครับคือ y เท่ากับ x คูณอยู่กับ 7x บวก 5 เป็นฟังก์ชันกำลังสอง เป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับทีนี้เด็กๆก็จะเห็นแล้วว่า บางครั้งฟังก์ชันที่กำหนดให้นะครับรูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ได้มาตรงๆกับ รูปของฟังก์ชันกำลังสองเพราะนั้นเด็กๆอาจต้องมีการจัดรูปนะครับ อาจต้องมีการจัดรูปโดยใช้ความรู้เกี่ยวกับจำนวนหรือความรู้เกี่ยวกับ พหุนามเนี่ยหรือการแยกตัวประกอบพหุนามเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ มาดูข้อถัดไปครับ มาดูข้อที่9นะครับข้อที่9รูปร่างหน้าตาประหลาดๆอีกแล้วนะครับ ทีนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับอย่าเพิ่งตัดสินไปว่าเฮ้ยมันเป็นฟังก์ชันกำลังสองแน่เลยเพราะว่าเห็นมี x กำลังสองอย่าเพิ่งนะครับ จัดรูปให้แน่ชัดนะครับจัดรูปให้แน่ชัดก่อนแล้วค่อยจึงตัดสินใจนะ เพราะนะครับจัดรูปแบบไหนก็ จากให้อยู่รูปฟังก์ชันกำลังสอง a x กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a เนี้ย จะต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ เพราะนั้นขอหยิบยกโจทย์มาก่อน y เท่ากับ x กำลังสองคูณอยู่กับ x ลบ1แบบนี้ เพราะนะครับก็ใช้สมบัติเดิมครับสมบัติรายการแจกแจงเนาะใช้สมบัติการแจกแจงนะครับ ใช้สมบัติในการแจกแจงที่กระจาย x กำลังสองเข้าไปคูณในวงเล็บเนาะเข้าไปคูณในวงเล็บ เพราะจุดประสงค์เราต้องการ จัดรูปสมการนะครับจัดรูป y เท่ากับ x กำลังสองครับคูณกับ x x กำลังสองคูณกับ x มันเป็นตัวแปรเดียวกันเลขชี้กำลังบวกกันเลยนะครับก็เป็น x กำลังสาม x กำลังสอง กระจายเข้าไป เป็นลบ x กำลังสองทีนี้ครับนักเรียนก็ลองเปรียบเทียบ สมการที่จัดรูปแล้วนะครับที่อยู่ในรูปผลบวกแล้วเนี่ยลองเปรียบเทียบกับตัวฟังก์ชันกำลังสองดูซิว่ามันตรงกันไหมสามารถจัดรูปให้อยู่ได้ไหม ได้ไหมครับไม่ได้เนาะเพราะอะไรเพราะมันมีส่วนที่เกินออกมาครับเห็นไหม มีส่วนที่เกินมาเนี่ยครับคือมี x กำลังสามป่ะมีกำลังสามเกินมานะครับ ตัวฟังก์ชันกำลังสองนะครับจะ หยุดสูงสุดอยู่ที่ x กำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ทำไมครับ ไม่สามารถเขียนอยู่รูปฟังก์ชันกำลังสองได้สาเหตุเพราะว่ามันมี x กำลังสามโผล่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็พบว่า ไม่สามารถ จัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a เนี่ยไม่เท่ากับ0ได้นะครับ เพราะอะไรเอ่ยเพราะ ข้อนี้ เพราะมี x กำลัง3นะครับเพราะว่ามี x กำลัง3เกินขึ้นมานะครับเกินมาเพราะฉะนั้น นักเรียนสามารถสรุปตอบได้เลยครับว่าดังนั้น ฟังก์ชันที่ให้มานะครับว่า y เท่ากับ x กำลังสองคูณกับ x ลบ1เนี้ยไม่เป็นฟังก์ชันกำลังสอง นะครับไม่เป็นฟังก์ชันกำลังสองเนาะเพราะฉะนั้นครับอย่างที่บอกครับว่าเมื่อนักเรียนเห็น x กำลังสองแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจ ให้ลองจัดรูปแล้วก็พิจารณาก่อนนะครับลองจัดรูปแล้วพิจารณาก่อนซึ่งครั้งนี้ เทคนิคการจัดรูปของเราไม่ได้เพียงแค่ย้ายข้างอย่างเดียวแล้วถูกไหมครับคลิปนี้เด็กๆได้รู้การจัดรูปสมการโดยใช้สมบัติการแจกแจงเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งถัดไปครับจะเป็นการจัดรูปและต้องใช้ความรู้แบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนและเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ